สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ มีโอกาสได้ ของที่ระลึกนะเป็น พระจากพี่ชายนะพี่ปื๊ดนะเป็นที่เคารพนับถือกันมาตั้งนานแล้วนะพอดีท่านไปบวชมาก็ ไปสร้างพระนะนี่เป็นพระอะไรเนี่ย
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณโน
อืมที่วัดอะไรอ่ะ
ที่วัดรางจระเข้อำเภอเสนา
อืม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ผมได้ไปบวชมาหนึ่งปีหลังจากเกษียณที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
อ๋อ อืม เออคือ เกษียณจากที่นี่แล้วก็ไปบวชนะ
ใช่ใช่ปีหนึ่ง
โอ้โหบวชจำพรรษาที่นั่นเลยปีหนึ่ง
ที่แรก ไปบวช สามสิบวันนั่นแหละแล้วไปมาด้วยความศรัทธาแล้วก็
อ๋ อ
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บไปบวชแล้วหาย
อืม
แล้วก็เลยยาวเลยปีหนึ่ง
ก็คือป่วยเป็น มะ
อานิสงส์อานิสงส์
เอ่อ มะเร็งก็ได้ไป
ได้หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ที่นู่นอืมแล้วก็เลย
อื ม
เราก็ได้อานิสงส์แล้วก็ ด้วยด้วย ดีใจอ่ะก็เลย อนุโมทนาจิตสร้าง
อืมสร้างพระ
องค์ท้าวเวสสูงห้าเมตร
อืม
ความสูงนะห้าเมตรองค์ใหญ่
เนี่ย
ก็มูลค่าเป็นหลักแสนขึ้นไปก็ได้น้องๆได้ คุณเล็กกิตินัยช่อง
อืม อืมนั่นแหละ
YouTube ช่วย
นั่นแหละ
ก็น้องๆที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วก็ญาติโยม
อ่าหลายท่านที่ได้
ช่วยกันก็ทำจนสำเร็จ
ได้ ช่วยกันนะทำบุญนะก็ สร้างนะจนสำเร็จไปแล้วที่ที่วัดไหนนะ
ใช่ ที่วัดรางจระเข้
วัดรางจระเข้
อำเภอเสนา
อำเภอ เสนาจังหวัด
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ่านะฮะก็ใคร แวะไปทางนู้นก็
ก็ ก็ไปบวชไก่
อ่าลองไป สักการะบูชาหรือว่าเผื่อที่จะอ่า
ใช่ นี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้ว
อืมนะฮะ
ก็พอไปอยุธยาก็ไปอย่างเก้าวัดเนี่ยก็ต้องมีวัดรางจระเข้วัดนี่แหละ
อ่าอ่านะฮะ
ก็วัดวัดนี้สร้างมาตั้งตั้งแต่สองพันสองร้อยเก้าสิบ
อืม
สองพันสองร้อยเก้าสิบแล้วเราเสียกรุงสองพันสามร้อยสิบ
โอ้ อืมก็เป็น
แล้วก็เป็นช่วงที่ เกิด สมเด็จพระเจ้าตากสินท่าน ท่าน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 ได้ประสูติช่วงนี้
อืมอืม
ช่วงช่วงที่เรายังไม่เสียกรุงเพราะเราเสียกรุงสองพันสามร้อยสิบ
อืม
เพราะฉะนั้นวัดวัดนี้สร้างสองพันสองร้อยเก้าสิบ
อืม
ช่วงนั้นน่ะพอดีเลย
นะ ก็ได้
ไปวัดเก่า
พระมาให้น้าเล็กบูชาก็คือเป็นท้าวเวสสุวรรณที่สูงกี่นิ้วเนี่ย
องค์นี้องค์เล็กสร้างไว้สามขนาดก็มีสี่นิ้ว เก้านิ้ว
อืม
แล้วก็ใหญ่สุด สิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้วอืม
ครับก็องค์องค์นี้
เอ่อองค์เล็กนะ
เราองค์องค์เล็กก็สร้าง
อ่า
ใครจะ บูชาก็ไปที่วัดรางจระเข้ได้นะครับองค์องค์เล็กนี่สำหรับติดหน้ารถหรือไว้บูชาที่บ้านแล้วก็ได้องค์
อืมอืม
องค์ละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเอง
ใช่
ทำไม่ได้เอากำไรอะไรเพราะว่า
ใช่
ได้บุญกุศลเพราะว่า นำเงินส่วนหนึ่งก็ยังสร้างกำแพงวัดอยู่ยังไม่เสร็จ
อ๋อใครอยากจะไปร่วมทำบุญก็ได้ฮะ
เพราะเพราะว่า เพราะว่าผมเป็นประธานสร้างกำแพงวัดไปสี่ปีแล้ว ตอนที่ยังรับราชการอยู่แล้วก็
อืม
ไปเป็นประธานตอนที่บวชเป็นวัดและเป็นพระแล้วอีกหนึ่งปีก็สี่ปีพอดี
อืม โอ
เนื่อง้จากวัดนี้ไม่ ไม่มีกำแพงเลยหรือว่าโดนพม่ามันเผาหรือทำลายไปตั้งสมัยช่วงกรุงศรีอ่ะ
อืม
ก็ไม่มีเราไปเห็นสภาพแล้วมันก็ เออเหมือนกับเราเป็นคนเมื่อชาติที่แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าสงสัย
อืมใช่
ท่านนวทเวโรจน์เนี่ยเป็น เป็นคนกรุงเก่าสมัย
เออ
สมัยกรุงแตกแน่ๆเลยถึงได้
เออ
อืมเราก็เข้าไปแล้วขนลุกขนพองอ่ะเพราะเราเหมือนเรามีนิมิตได้อะไรได้เงี้ย
มีจิตศรัทธาว่างั้นเถอะ อืม
ก็เราอยู่ เราคนชลบุรี จริงๆว่าต้องบวชชลบุรีใช่ไหม
อืม
ต้องไปบวชนู่นอ่ะวัดนู้นเนี่ยมันมีอะไรโดนใจ
เออ เออก็
เราลูกหลานพระเจ้าตากไง
คือว่า อืมถึงไปสร้างความเจริญอ่าให้ให้กับวัดด้วยแล้วไปบูรณะวัดด้วยนะ
อืม ลูกหลานพระเจ้าตาก อืมลูกหลานพระเจ้าตากนั้นก็
มัน อืมใช่ใช่
ที่ไปทำความเจริญให้ตอนนี้ในหนึ่งปีเนี่ยก็ ก็มีไปสร้างปู่ท้าวเวสมีสิ่งสักการะเยอะตอนนี้คนเข้าไปเที่ยวกันเยอะมีไอ้ไข่
อืม อืม
วัดรางจระเข้ นะครับแล้วก็ คนที่ทำมาค้าขายก็จาก ไม่มี ไม่มีหรือผู้คนที่ทำมาค้าขายแล้วเดือดร้อนเจ๊งไปอย่างเช่น ข้าวเหนียวแม่ข้าวเหนียวมะม่วงแม่วารีทองหล่อดังสุดในประเทศไทยเลย
อืม อืม
แกล้มละลายไปแล้วตอนนี้แกมี
อืม
สองสามร้อยล้าน
อืมอืม
อันนี้โฆษณาให้เลยในเรื่องจริงเพราะว่าเขาเป็นโยมอุปถากถือว่ารังจระเข้แล้ว
อ่า อื
เราก็ได้ไปเจอมากับตัวตอนเป็นพระนี่แหละว่าอืมเพราะสิ่งที่ศาสนา
ม อืมอืม
ของพระต่างๆแล้วก็สร้างไว้สิบล้านยี่สิบล้านเรา เรางบน้อยอ่ะ
อืมอืม
เราก็สร้างด้วยใจด้วยคนมาทำบุญก็องค์องค์เทพเนี่ยเราก็สร้างให้ละ
เออ
เดี๋ยวแม่วารีจะมาสร้าง อันนี้อยู่อยู่ซ้ายมือ ของโบสถ์เดี๋ยวแม่วารีจะมาสร้างอีกองค์หนึ่งท้าวเวสอยู่ฝามือได้เป็นคู่กัน
อืมโอเคฮะ
นะครับนี่เราก็เริ่มสร้างไว้ก่อนผมคิดแล้วทำเลยไม่ใช่คิดแล้วไม่ทำ
อ่าฮะ
ต่อไปก็ ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ จะมีผมจะทำพระผาที่ประทับพระเจ้าตากอีกที่
อืม
ที่หนึ่งขึ้นตอนนี้ที่เราสึกซะก่อน
อืม
ก็ยังไม่สำเร็จแต่ว่ามีองค์พระเจ้าตากที่มูลนิธิ สองพัน ปีอ่ะเขาท่านบริจาคไว้ทั้งหมดห้าสิบพระองค์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่ง วัดรางจระเข้เนี่ยเป็นวัดหนึ่งที่ได้ได้รับมาถือว่าโชคดีมาก
อืม
บริจาควัดเก่าแต่ว่า เป็นองค์มาแต่ว่ายังไม่มีพระผาที่ประทับแล้วก็ช่วงที่ผมบวชอยู่นั้นโดนพายุฤดูร้อนในปีที่แล้วอ่ะ
อืม
ช่วงมีนาคมนี้แหละ พัด พัดแรงมากแบบเป็นพายุอ่ะท่านตกลงมาจาก
อืม
เป็นองค์ที่อยู่บนที่ประทับชั่วคราวผม
อืม
ผม เชิญพระองค์ท่านเนี่ย มาให้บุคคลประชาชนสักการะชั่วคราวข้างล่าง
อืม
นะครับแล้วพอดีช่วงพายุมาเนี่ยก็ตกลงมาพอดีว่าเออ องค์ท่านเนี่ยเป็นทองเหลืองถ้าเป็นปูนเนี่ยแตกไปแล้ว
อืม อืม
นี่ท่าน ก็พระมาลาบิ่นมาลาหมวกอ่ะ
อืมก็มีบิดมีบินนิดนึง
มีเป็นองค์ทรงตั้ง ก็เลยบอกกับหลวงพ่อก่อนที่เราจะสึกอ่ะ เราก็มีความตั้งใจว่า จะสร้างพระพาที่ประทับ ไว้ให้ไว้ไว้ไว้ให้ท่านได้ไป
อืม
แบบอยู่ถาวรลมพัดมาหรืออะไรจะได้ไม่เป็นอะไรเพราะนั้นก็เชิญ
อืม
ชวนชาวพุทธหรือหรือผู้มีศรัทธาแล้วก็ผู้มีบุญร่วมกัน นะครับก็ บริจาคมาทางช่อง YouTube น้าเล็กได้เลยนะครับ
โอ้เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอ่อมีคนสนใจเดี๋ยวจะเอ่อขอเบอร์ของเอ่อ
น้าเล็ก ได้
ของพี่ปื๊ดหรือว่านวโทไพโรจน์นะฮะ
ครับ ได้ได้ครับเพราะว่าเพราะว่าเราต้องไปทำกิจนี้ให้สำเร็จ
อืม อืมอืมครับผม
เพราะว่าเราเคยทำกิจนี้สำเร็จมาแล้ว ที่ถ้าใครเคยไปที่วัด วัดกองดินนะครับ
อืม
อยู่อำเภอแกลงที่ก่อนที่จะเข้า
เออเออกองดินทางนั้นอืม
อำเภอนายางจังหวัดจันทบุรีอ่ะอำเภอแกลง
ไปสร้างไว้นะ
เราได้ไปสร้างพระปาที่ทัพไปประมาณสามล้านบาท
อืม
เราเราก็เชิญผบทรผู้บัญชาการทหารเรือและนายพลทั้งหมดในสัตหีบเนี่ย นะครับไปเปิดเราก็ทำงาน ตอนนั้นทำงานกับท่านเจ้ากรมพลาธิการทหารเรือ
อืม
นะครับตอนนั้นเราเดินสายบุญด้วยกัน
อืม
ก็ไปเห็นองค์ท่าน ที่เป็นโพสามต้นจริงๆเลยโพใหญ่มากเลยเพราะว่าอันนี้วัดกองดินปืนนี่สมัยก่อน
อืมอืม
เป็น เป็นที่พักทัพของพระเจ้าตากก่อนตีกรุงจันทเมืองจันทบูรณ์
อืม
วัดกองดิน
ก็
แต่ก่อนที่ชื่อวัดกองดินเอ่อกองดินปืน
อืม
พอเป็นเพี้ยนมาก็เหลือกองดินเฉยๆเพราะว่า
อืม
ตามดินปืนปืนใหญ่เนี่ยจะไปตี เมืองจันทบูรณ์ทิ้งหม้อข้าวหม้อแกงอันนี้แหละเป็นหลักหมุดที่ยี่สิบหก
อ๋อ อืม อ๋อ โอ้โห
ของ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 แหล่ง การเดินทางทัพของพระเจ้าตาก
อืมอืม
อันนี้ จากหอสมุดแห่งชาติเลยเพราะนั้นเราก็ภูมิใจที่ องค์ท่าน ไปอยู่ใต้ต้นโพธิ์เอ่อองค์นั้นองค์องค์ท่านดำเราเห็นเรื่องความไม่เหมาะสมอะ
อืมอืมอืม
กับกับ ท่านเจ้ากรมพลาสมัยนั้นคือพลโทสุกิจศรียานนท์นะครับขออนุญาตเอ่ยได้เพราะ เราไปทำบุญร่วมกันมาหลายหลายที่ฮะอันนี้ที่สำคัญก็คือ
อืมอืม
ก็เลยได้ ช่วยกันทำทั้งกฐินพระป่าสารพัด นะครับก็จนสำเร็จก็ เอ่อใช้ใช้รูปแบบของกรุงธนบุรีเลย
อืมอืมอืม
นะครับถ้าถ้าใครอยากรู้รูปลักษณ์รูปทรงความสวยงามของพระเจ้าตาก ที่วัดกองดินก็ search เข้าไปที่วัดกองดินได้เลยนะครับ
อ่าครับผม
เมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วแล้วก็ ตอนที่ผมบวชอยู่วัดลานจระเข้เนี่ยผมผมก็แวะเข้าไป ไปกับหลวงพ่อวัดลานจระเข้เข้าเข้าไปดูแบบเพื่อจะทำพระป่าที่ประทับที่วัดลานจระเข้ก็ได้ไปเจอกับหลวงพ่อองค์เดิมที่สมัยสิบห้าปีที่แล้วท่านยังจำพรรษาอยู่
อ
ดีใจมากเลยผมเข้าไปกอดน้ำตาไหลเลย
ืม อืม
เออบุญบุญบุญเก่าบุญอะไรที่เราต้องทำร่วมกันอีกเยอะ
อืม
ก็เลยก็ได้ไปเห็นสิ่งสวยงาม แล้วก็ตรงนี้ก็ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้ว
อืม
นะครับก็เราก็ไปลอกเลียนมาเอากำแพงมาทำที่วัดลานจระเข้กำแพงวัด นะครับก็ได้ถ่ายทอดตรงส่วนนี้ส่วนที่แปลงก็ไปลงที่วัดลานจระเข้ นะครับก็ฝากญาติโยมฝาก ทุกๆท่าน ชาวพุทธแล้วก็ผู้ที่ต้องการจะ ร่วมทำบุญก็ขอเชิญในคราวหน้าถ้ามีโอกาสนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ปื๊ดหรือว่าท่านนาวโทไพโรจน์มากนะที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้เราฟังนะเกี่ยวกับเรื่องของ อาสายบุญนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ